สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้จะพามารู้จักกับอโกลนีมาอีก อีกต้นหนึ่งนะคะ ก็คือต้นนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าเก้ากะรัตนะคะ เก้ากะรัตค่ะ ลักษณะของเก้ากะรัตนะคะ เขาจะมีความเป็นแบบใบป้อมป้อมมนมนนะคะ ใบป้อมใบมนใบสั้น แล้วก็ตัวลำต้น ตัวนี้ค่ะ ตัวลำต้นแล้วก็ตัวกาบใบนะคะ ลำต้นจะมีสีตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำตาลน้ำตาลนะคะ กาบใบจะเป็นสีชมพู แล้วก็ด้านกาบใบนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในกาบใบก็จะเป็นแบบแบบนี้ นี่ลักษณะของของเก้ากะรัตนะคะ ใบของเขาจะมีลวดลายประมาณนี้เลยค่ะ สีสดใสนะคะ กลางใบกระดูกเส้นใบจะเป็นแบบสีชมพูจัดๆแบบนี้เลยค่ะ มีเม็ดเป็นสีชมพูแดงสลับกันนะคะ แล้วก็จะมีพล่าเนี่ยค่ะ พล่าสีชมพูอยู่ทุกใบเลยนะ ตัวเก้ากะรัตนะคะ จะเป็นลำต้นแบบลำต้นเดี่ยว ลำต้นเดี่ยว ลำต้นตรงนะคะ แบบนี้เลย แล้วเวลาออกออกต้นออกลูกมาเนี่ย ก็ใบก็จะสีจัดตั้งแต่แรกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ คือ คือเป็นลูก เป็นต้นลูกใช่ไหมคะ พอออกมาเนี่ยมันก็เข้มตั้งแต่แรกเลยนะคะ ถ้าใครชอบแบบเป็น เป็นแบบทรงแบบพุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีลักษณะใบเป็นกลมมนแบบนี้ก็สามารถเลือกปลูกเก้ากะรัตได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยป้อมจะพามาดูแลด้วย แล้วก็พามาแยกนะคะ แยกเนี่ยค่ะ แยกต้นเล็กๆออกมานะคะ เพื่อที่จะให้เขามีจำนวนมากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแม่เนาะ แล้วก็เขาก็แตกพุ่มแตกกอมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบกอใหญ่อันนี้ กอใหญ่อันนี้เนี่ยคือตอนนั้นมันเป็นพุ่มนะคะ แล้วพอเราย้ายลงกระถางกระถางใหญ่ๆนะว่าสังเกตแล้วนะว่าเวลาเราใส่กระถางใหญ่อะความแตกกอเนี่ยมันอย่างอันเนี้ยคือมาตอนแรกเลยสามต้นเลย อันนี้มาต้นเดียว ถ้ากระถางใหญ่อะไม่ค่อยแตกกอ แต่ว่าเวลาบังคับกระถางแบบเป็นไซส์เล็กอย่างเงี้ยไอตัวห้านิ้วเนี่ยดันแตกกอเร็วกว่า อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตเหมือนกัน เพื่อนๆก็ลองแบบเอาไปทำดูนะคะ บางทีแบบพื้นที่ใหญ่แบบเนี้ยมัน มันความแตกกอมันเหมือนจะช้ากว่าต้นที่เราใส่กระถางเล็กๆแบบนี้อะเนาะ ก็ลองสังเกตดูกันแล้วกันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ป้อมทำอะ เวลาเราปลูกในกระถางใหญ่ๆไม่ค่อยแตกกอ แต่เวลาปลูกในกระถางแบบไม่เล็กจนเกินไปอะแบบพอเหมาะต้นเขาอะมันจะแตกกอง่ายกว่านะคะ เดี๋ยววันนี้ไปพาแยกกระถางกันนะคะ แล้วก็แบบแยกกอออกมานะคะ ไปดูกัน อันนี้เราก็ดึงออกมาเลย เพราะว่าวัสดุปลูกเขาค่อนข้างร่วนซุยอยู่แล้วนะคะ สูตรบ้านเรา อันนี้นะคะ ก็เขย่าเขย่าเบาๆน้องก็ออกแล้วค่ะ โอเค อันนี้มาแบบจากข้างใต้เลย ดึงออกได้ง่ายๆค่ะ เนี่ยดึงออกเลยนะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เช่นกัน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเขี้ยวตรงนี้ เดี๋ยวเราดึงใบล่างนี้ออกนะคะ ตาไม้ มันค่อนมันจะขึ้นรอบต้นอยู่แล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหม เวลามันขึ้นมันจะขึ้นมาแบบเนี้ย ดึงหรือมีดแซะก็ได้อันนี้มีดแซะนิดนึงนะคะ อันนี้มันติดต้น เราสะกิดเนี่ยค่ะ ปลายมีดสะกิด ตัวอโกลนีมาน่ะยางมันก็มีนะคะ คือถ้าใครแบบแพ้ง่ายหรืออะไรใดๆก็เรามัดระวังอย่าให้ยางมันกระเด็นมาโดน ดึงเลย ประมาณนี้ ใช้สามต้นนะคะ สามต้นเล็กนี้เดี๋ยวเราไปปลูกกัน แล้วก็ต้นต้นแม่อันนี้นะคะ คือบางบางบางท่านเนี่ย ถ้าเกิดมันยืดยาวเกินไปเขาก็จะตัดข้อใช่ไหมคะ ถ้าถ้ามันยังไม่ได้แบบยืดยาวมากอะไรเงี้ย เราก็จับลงกระถางเดิมก็ได้เงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ พอจับลงกระถางเดิมมันก็จะได้แบบ ตัว พอดีค่ะ พอดีกับต้นเขานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กระถางเดิมนั่นแหละ แต่เปลี่ยนวัสดุปลูกให้นะคะสำหรับ อันนี้นะ แล้วก็สำหรับ ต้นนี้ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ บำรุงเขานิดนึงค่ะ แล้วก็ จับต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้ค่ะ มันก็จะมีใบแบบเสียๆแบบเนี้ย เราต้องคอยแบบดึงออกนะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่งั้นน่ะ เดี๋ยวมันจะ มันจะเป็นแบบเชื้อรา ได้นะคะ ก็ต้องก็ต้อง ดูแลกันนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ใบแบบเหลืองๆแห้งๆเงี้ยค่ะ ก็ดึงออกได้เลย แล้วก็ต้นนี้ ฝั่งนี้มันจะมีดอกออกแบบนี้ใช่ไหมคะ คือถ้าเราแบบไม่ได้ผสมเกสรอยู่แล้วอะค่ะ เราก็ดึงออกได้เลย เนี่ยค่ะ ใบอะพยายามเอ่อดอกพยายามดึงออก ถ้าไม่ดึงออกต้นมันจะโทรม นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาจัดระเบียบต้นกัน เพราะว่าต้นมันนอนเนาะ อันนี้ เดี๋ยวไปดูวัสดุปลูกด้วยนะคะ วัสดุปลูกเนี่ยของเราจะใช้เป็น อันนี้นะคะ มี ใบก้ามปูนะคะ มะพร้าวสับเพอร์ไลท์หรือแกลบก็ได้นะคะ แล้วก็ปุ๋ยก็ตามสะดวกที่ใช้เลยเป็นปุ๋ยปุ๋ยคอกก็ได้ ปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ พวกมูลไส้เดือนก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแบบ ปุ๋ยสำเร็จก็ได้นะคะ อันนี้ก็ เป็นแบบสูตรล้วนซุยแบบนี้นะคะ ก็ทำการปลูกได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะเติมเติมเพิ่มนะคะ แล้วก็มา ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมแกลบนิดนึงนะคะ มะพร้าวสับเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเก็บความชื้นได้ดี แล้วก็ ดินไม่แน่นด้วยค่ะ แตกกอง่าย ถ้าใครใช้แกลบปลูกอโกลนีมาเนี่ย บอกเลยว่าความแตกกอหรืออะไรเงี้ย มันจะ มันจะ work ค่ะ มันค่อนข้าง work อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการปลูกเลยนะคะ เราจะปลูกต้น ต้นแม่ก่อน ต้นแม่ก่อน เก้ากะรัตนะคะ ไปหามาปลูกกันได้เลย ถ้าชอบสไตล์แบบต้นไม่ใหญ่มากนะคะ ต้นเป็นกอเป็นพุ่ม ใบสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ ปลูกเลย ใส่วัสดุปลูกลงไปด้านล่างใช่ไหมคะ แบบนี้ ประมาณนี้ ก็วางเลยนะคะ ปลูกลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวตัวตาไม้ด้านล่างมันก็จะแตกกอมาเหมือนกับต้นที่เราแยกออกไปอะค่ะ มันก็จะขึ้นมาแบบนั้นแหละ โอเค อันนี้ต้นแม่นะคะ แล้วก็ต้นลูกนะคะ ลูกๆเนี่ยก็ให้อยู่ในกระถาง สี่นิ้วก็ได้ค่ะ สี่นิ้วห้านิ้วได้หมด ประมาณนี้นะคะ จับให้มันอยู่แบบประมาณสักกึ่งกลางกระถางนะคะ แล้วก็เติมวัสดุปลูกลงไปเลย แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ อีกสองต้นนะคะ ทำเหมือนกันเลย เดี๋ยวต้นใหญ่อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูโครงสร้างเขากันแล้วอาจจะแบบเหมือนปรับกระถางให้เขานะคะ เพราะว่ากระถางใหญ่เกินไปมันก็ไม่แตกกอเนาะ โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ดูนะคะ อันนี้ก็คือมันจะเป็น เดี๋ยวดูนะ มันจะเป็นสามต้นหรือว่าเป็นต้นเดียวที่ออกมาเป็นสามต้น เดี๋ยวเราดูกัน ชึบดูกันนะคะ จริงๆเราตัด ตัดติดรากออกมาปลูกก็ได้ อ๋อ มันเป็นแบบ มันเป็นตอนะคะ อันนี้ มันเป็นต้นตอ โอเค เราจะ เราจะแยกเลยนะคะ ถ้าเราเห็นโครงสร้างแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราแยกเลย เพราะว่าต้นมันค่อนข้างแบบเลื้อย เลื้อยยาวแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดกันเลย ตัดให้มันติดรากออกมาปลูกกระถางใหม่ดีกว่าเนาะ ให้พุ่มมันสวยดีกว่า อันนี้ตัดเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ตัด อันนี้ก็เช่นกัน ตัดออกมาเลย รากหักไม่เป็นไร อืม มันมีความแบบไอ้นี่ด้วย อ่ะ อันนี้นะคะ อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวตอเราปลูกได้ นี่นะคะ อีกต้นหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเราปลูกใส่กระถางนี้เลย เก้ากะรัต อย่าลืมเขียนป้ายนะคะ จะได้ไม่ลืมชื่อ อันนี้ก็ต้องเขียนนะคะ หลังจากทำเสร็จ เออเดี๋ยวปลูกอีก วางไปเลย ก็ถ้าไม่อยากให้มันทิ้งใบนะคะ เอ่อ เอาไว้ใน ถ้าเกิดอย่างช่วงนี้เนาะ ก็คือมันเป็นแบบ หน้าฝน หน้าฝนเนี่ย แทบไม่ต้องเอา เข้าอบก็ได้ ความชื้นมันค่อนข้างดีอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากให้มันทิ้งใบเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาเข้าถุงอบตู้อบได้ แต่ต้องดูนะคะ อย่า อย่าให้มันแบบมันชื้น เอ่อ มัน มันร้อนจนเกินไปอะค่ะ ช่วงนี้มันทั้งร้อนทั้งฝนอะ ส่วนใหญ่ก็เวลาแยกก็จะเอาไว้ด้านนอกไว้ในร่มค่ะ กดวัสดุปลูกให้ตึงมือนะ อันนี้มันต้นมัน มันค่อนข้างแบบใหญ่โคงเคง ใบค่อนข้างเยอะ อ่ะ นี่แยกเป็นแบบนี้เลย แยกแบบนี้ดีกว่า พอไปอยู่ในกระถางใหญ่แล้วมันแบบเหมือนมันเป็นทรงเลื้อยไปอะค่ะ อ่ะ อีกสองต้นปลูกเหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอปลูกเสร็จแล้วไปดูสูตรรดน้ำกัน สูตรรดน้ำนะคะ เราจะใช้เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เติมไปในน้ำ แล้วก็รดเขาเวลาหลังจากที่เราเนี่ย เปลี่ยนกระถางตัดกอยกยอดอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือใช้ น้ำผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ลดราดไปให้ชุ่มเลยนะคะ อันนี้ก็คือ เราก็จะทำการรักษาความชื้นแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงที่แบบแยกกอหรือว่าตัดยอดหรือบำรุงเขาอะค่ะ มันจะต้องมีความชื้นดีๆ นี่นะคะ ก็ลดลาดลงไปเลย แบบนี้นะคะ หากวันไหนฝนตกหรือความชื้นสูงๆก็ไม่ต้องลดนะคะ ลดน้ำ เรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะมันจะช่วยให้ฟื้นตัวไวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของรากอะมันจะเดินแบบไวมากนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้รู้จักต้นไม้เพิ่มอีกหนึ่งต้นนะคะ นั่นก็คือเก้ากะรัตนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะทุกท่านคะ สวัสดีค่ะ